อีพวกนี้สิแพงมาก
อะไร ไหนอันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่มันเป็นแบบตั้งแต่ชาแนล19 something อ่ะ เป็นเข็มขัดเหมือนกัน
เข็มขัดเหมือนกันแม่มีความชื่นชอบในส่วนของเข็มขัดเนาะ
เข็มขัด ใช่ ขายวินเทจก่อนแล้วมันต้องมาคู่กับกำไลนี่กำไล
อุ้ยคุณแม่
ใช่ มันต้อง matching studio ลูกเนี่ย
สวยนะเนี่ย
อันนี้ก็ rare มาก
แม่
จากหลักหมื่น ตอนนี้ก็เป็นหลักแสน เป็นเข็มขัดนะลูกนะ19 something
อุ้ย หนูคิดว่า ยายคนนี้ยังไงก็จะต้องเกิน30 ปี
ใช่ อันนี้ก็จะตะโกนนิดนึง เพราะว่าชาแนลโลโก้ใหญ่มากโก
ตะโกนว่าชาแนล
อันนี้ก็เช่นเดียวกัน
แม่
อันนี้ก็ rare มากลูก
รายการนี้ชื่อรายการแต่งตัวนะคะแต่งตัวพิธีกรตัวหนูผสมกันจะเป็นล้านแล้วนะคะ
แต่งตัว เอานะลูกนะ ใช่
คือยิ่งวินเทจมันยิ่งแพงใช่ไหมแม่
ใช่ ใช่ลูก
ยิ่งอายุอานามเขานานก็ยิ่งแพง
คืออยากบอกว่าลูกมีตังค์ลูกก็ซื้อไม่ได้นะ เพราะมันไม่มีขายใช่
อ๋อใช่วาสนาไงในส่วนของวาสนาด้วยส่วนหนึ่ง
มันต้องเสาะหาบางทีเราต้องไปเสาะหาจากญี่ปุ่น จากยุโรปจากอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้แบบเข้าไปร้านแล้วมีเพราะมันเป็นของวินเทจซึ่งมันมีเป็นแบบ10-20 ปีมาแล้ว ซึ่งนานมากๆแล้ว